นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นบุญเลิศ เกิดมาเด่น เป็นมนุษย์ ศรัทธาพุทธ ปลูกเมตตาหากุศล ถือธรรมะ ปฏิบัติฝึกหัดตน จนหลุดพ้นคนปนสัตว์ปัจจัตตัง เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์เข้า ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ช่วงบ่าย อากาศร้อน มาสองสามวันแล้ว ฝนก็ไม่ตกคงจะตกไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เดือนสี่ก็เดือนห้าแล้งมาหลายเดือนแล้ว อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นบุญเลิศ ทำให้มนุษย์ลำบาก เช่นมีอากาศร้อน ถึงอย่างไรมนุษย์ย่อมมีปัญญา หาสิ่งมาแก้ เช่นเมื่อร้อนก็ต้องอาบน้ำ หรือไม่อย่างนั้นก็ใช้พัดลมนั่นมาเป่า ไม่หายร้อน ก็ต้องใช้แอร์ที่มนุษย์ชั้นปัญญาชนได้ผลิต อันนี้ก็ถือว่าเป็นมันสมองของมนุษย์ที่เกิดมาแสวงหามาแก้สิ่งต่างๆที่ทำให้มนุษย์นั้น ได้รับความสะดวกสบาย แม้กระทั่งทางจิตใจของมนุษย์ ยังแสวงหาศาสตร์ต่างๆ เช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเป็นศาสดาเอกในโลก สอนเวไนยสัตว์ ให้ประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดตนให้หลุดพ้น ใครประพฤติปฏิบัติได้ ก็รู้ได้เฉพาะตน เรียกว่าปัจจตัง สิ่งเหล่านี้ ที่จะเกินปัญญาของนักปราชญ์ได้ ไม่ต้องมาไต่สวนทวนถามเสียให้ยาก เพราะข้อประพฤติปฏิบัตินั่นมันก็อยู่ที่หลักศีลธรรม เช่นศีลห้าข้อที่สามกาเม เมื่อบุคคลใดละเว้น ในเรื่องกามไม่ว่าลูกเขาเมียใครถ้าละได้เด็ดขาด อันนั้นก็พ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ถ้าเป็นศีลแปดศีลสิบข้อที่สามอพรหมจริยาเวรมณีสิกขา บุคคลใดประพฤติปฏิบัติ เว้นขาดจากข้ออพรหมจริยาข้อนี้ เป็นบุคคลที่พ้นจากคนปนสัตว์ได้ เพราะศีลรับรองไว้แล้ว เห็นกันอยู่ดาษดื่นทั่วไป บุคคลประพฤติปฏิบัติได้ แม้แต่ญาติโยมก็สามารถที่จะพ้นจากคนปนสัตว์ เมื่อถือมั่นก็รู้ได้ ว่าพ้นศีลข้อนี้แล้ว เมื่อพ้นศีลข้อนี้แล้วก็แสวงหากุศล สูงยิ่งขึ้นไป ธรรมะข้อไหนที่ยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติให้หลุดพ้น จนถึงนิพพานอันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาประพฤติปฏิบัติ ก็สามารถที่จะเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นโยมเป็นชีเป็นเณรเป็นพระ เพราะศีลเหล่านี้รับรองท่านประพฤติปฏิบัติอยู่แล้ว การประพฤติปฏิบัติ จากคนเป็นมนุษย์นี่ ก็ยากเหมือนกัน ตราบใดไม่รู้จักข้อประพฤติปฏิบัติ ถ้ารู้จักข้อประพฤติปฏิบัติก็ไปได้ง่าย เพราะหลักวิชาการนักปราชญ์ท่านก็เขียนเอาไว้แล้ว หลักก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเรามี ศาสดาที่ทรงสั่งสอน ให้ได้ประพฤติตาม ตราบใดมนุษย์หลงทาง มนุษย์ก็จะตกทุกข์ได้ยาก ไม่ได้รับแสงสว่าง พาให้เดินหลงทาง การที่จะทำให้คนมีปัญญา ก็แสนยาก ยิ่งสมัยนี้หันหลังให้กับบัณฑิต ผู้ที่ไม่มีศาสนาก็ถือว่าหันหลังให้กับบัณฑิต เมื่อหันหลังให้กับบัณฑิต จะมีความทุกข์ อย่างน้อยไม่รู้วิธีที่จะดับทุกข์ คือไม่มีปัญญาเห็นชอบ ไม่มีดำริชอบ ไม่มีการเจรจาชอบ ไม่มีเลี้ยงชีวิตชอบ ไม่มีทำการงานชอบ ไม่มีความเพียรชอบ ไม่มีสติชอบ ไม่ได้ตั้งใจไว้ชอบ เพราะไม่รู้หลักในการประพฤติปฏิบัติ พูดง่ายๆคือไม่มีหลักสูตรชีวิตติดตน เมื่อมีหลักสูตรชีวิต ไปทางไหนมาทางไหน ก็ประพฤติปฏิบัติถูก ทำให้มีความสุข ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะคุย เพราะรู้ทั้งโลกภายในและโลกภายนอก เมื่อรู้โลกภายในและโลกภายนอก ก็ถือว่ารู้รอบจักรวาล เมื่อรู้รอบจักรวาล ก็เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ จะทำอะไร คิดอะไรพูดอะไร ล้วนแต่ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ สามารถให้บุคคลอื่นอยากจะประพฤติปฏิบัติตาม ตรงกันข้ามกับผู้ที่ไม่เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ อยู่อีกมุมมองหนึ่ง คือมุมมองมืดที่ทำอะไรไปคิดว่าผู้อื่นนั่นไม่เห็น ก็จะทำของเขาไปเรื่อย จนการกระทำนั่นทำให้เขาเดือดร้อน เขาจึงรู้สึกตัว ว่าเขาอยู่ในที่มืด บางคนก็สมัครใจอยู่ในที่มืด แม้จะมีผู้คนมาแนะนำอย่างไร ก็ไม่ยอมออกจากที่มืด เขาถือว่า ไม่ต้องไปเสนอหน้ากับสังคม ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงเปรียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสี่เหล่า เหล่าที่หนึ่ง อยู่ติดโคลนตม เหล่าที่สอง พ้นจากโคลนตมมาได้สองสามคืบ เหล่าที่สามปริ่มน้ำ เหล่าที่สี่บานพ้นน้ำ ลักษณะของมนุษย์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะสอน คนสมัยนี้ก็สังเกตตรวจตราดูตนเองไว้บ้าง เราอยู่ในเหล่าบัวที่เท่าไหร่ พินิจพิจารณาตนเองนั้นบ่อยๆ เมื่อรู้ตัวเราอยู่ในเหล่าที่หนึ่งติดโคลนตม พยายามแสวงหาตำรับตำรา หรือคลิปธรรมะธรรมโมฟังบ่อยๆ จะได้ดีดตนเองนั่นขึ้นบนเหนือน้ำกับเขาบ้าง ถ้าขืนอยู่ไปก็จะทุกข์ทรมานอยู่ร่ำไป เป็นแต่เหยื่อเขา อันนี้ ก็สุดแล้วแต่คนนั่น มีปัญญามากน้อย ในการประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้ามีศรัทธานับถือพระพุทธศาสนา ฟังธรรมะธรรมโมจากครูบาอาจารย์ หรือไม่อย่างนั้นก็ปลูกเมตตากับมนุษย์เพื่อนบ้าน ไปสนทนาธรรมะเมื่อมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ช่วย เรียกว่ามีเมตตาต่อกัน หาบุญหากุศลหาความฉลาด คบหาสมาคมกันบ้าง ถือธรรมะสัจจะกันบ้าง ดูแลสิ่งของกันและกัน ฝึกหัดตน ช่วยคนข้างเคียงหรือช่วยคนในหมู่บ้าน ฝึกหัดตนบ่อยๆ เราจะอยู่คนเดียว โดยที่ไม่แลเหลียว สัตว์ที่อยู่ด้วยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมนุษย์อันนี้มันก็เกินมนุษย์ไป ถ้าเราดูแล ก็ถือว่าเรานั้นประพฤติปฏิบัติในเรื่องเมตตา หรือกรุณาสงสาร เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ได้ยาก ก็หาวิธี ให้เขาพ้นทุกข์ ก็ถือว่าเราฝึกหัดจิตสูงขึ้น สูงขึ้นก็สามารถที่จะ มุ่งสู่นิพพาน คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ถือว่าเกิดมาชาติหนึ่งหนึ่ง รู้เรื่องสังขาร รู้เรื่องโลกภายนอกและโลกภายใน ก็ทำให้จิตใจนั้นสงบสุขเย็น เมื่อสงบสุขเย็นก็เป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน ดังคำกลอน กล่าวไว้เบื้องต้นนั้นว่า เป็นบุญเลิศเกิดมาเด่นเป็นมนุษย์ ศรัทธาพุทธปลูกเมตตาหากุศล ถือธรรมะปฏิบัติฝึกหัดตน จนหลุดพ้นคนปนสัตว์ปัจจตัง พูดมาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร